สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมทุกท่านนะคะ ดิฉันครูกิติมาสมฤาแสน จากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยภูมิจะมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายวิชาวิถีชีวิตพอเพียงนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ สิ่งแวดล้อมนะคะ ตอนที่สิบห้าป่ารักน้ำ ตามวิถีชีวิตชุมชนนะคะ ป่ารักน้ำตามวิถีชุมชนนี้ นักเรียน คงจะเคยได้ยินเรื่องของป่า ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของน้ำ อย่างที่เราเคยทราบมาแล้วนะคะในปัจจุบันนี้ภาวะภัยแล้ง เป็นสาเหตุหลักและสาเหตุใหญ่ ที่ เเราได้พบประสบกันอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบางพื้นที่มีฝนตกหนัก บางพื้นที่ น้ำท่วมนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานของเรา นะคะบางแห่งในเขต ทาง อเมริกา เกิดคลื่นความร้อนซึ่ง มีผลรุนแรง นะคะหรือภัยต่างๆที่เกิดจากภูมิอากาศในปัจจุบัน ภัยเหล่านี้นะคะ ล้วนแล้วแต่มีสาเหตุมาจากการขาดสมดุลของธรรมชาติทั้งสิ้นนะคะ สมดุลสมดุลของธรรมชาติมีความสำคัญอย่างไร ในการดำรงชีวิตของมนุษย์เรา นะคะเราคงทราบแล้วว่าถ้าธรรมชาติขาดสมดุลการดำรงชีวิตของเราของสิ่งมีชีวิตในปัจจุบันนี้ก็จะเป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะปัญหาต่างๆก็จะมีมามากมายการขาดแคลนน้ำใช้ภาวะอากาศที่ร้อนจนเกินไปนะคะซึ่ง ปัญหาเหล่านี้เรา สามารถที่จะช่วยแก้ได้โดยการสร้างสมดุลให้กับธรรมชาตินะคะถ้าเราสร้างสมดุลให้กับธรรมชาติได้ปัญหาต่างๆเหล่านั้นมันก็จะหมดไปนะ ทีนี้ในการเรียนวิชาวิถีชีวิตพอเพียงตอนที่สิบห้าป่ารักน้ำของเรานี้เนี่ยนะคะก็มี จุดประสงค์นะคะมีจุดประสงค์ ที่เมื่อผู้เรียนเรียนแล้วนะคะเมื่อผู้เรียนเรียนแล้ว สามารถที่จะอธิบายวัฏจักรของน้ำได้นะคะสามารถบอกผลเสียของการตัดไม้ทำลายป่า นะคะหรือการตัดตัดไม้ทำลายป่าต้นน้ำลำธารเนี่ยมันเกิดผลเสียอย่างไรได้นะคะอธิบายลักษณะของภาวะเรือนกระจกได้ นอกจากนั้นนะคะ ยัง สามารถบอกความเกี่ยวข้องระหว่างป่าไม้และน้ำได้ด้วยนะคะ บอกได้ว่าป่าไม้กับน้ำนั้นเกี่ยวข้องกันอย่างไรบอกประโยชน์ของป่าต้นน้ำลำธารนะคะและก็สามารถอธิบายวิธีการสร้างฝายได้นะคะโดยมีสาระการเรียนรู้ นะคะ ทั้งหมดสี่หัวข้อด้วยกันคือ การพัฒนาป่าไม้ต้นน้ำลำธารและการสร้างฝายทำอย่างไรนะคะ การปลูกไม้สามอย่างได้ประโยชน์สี่อย่างซึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชทานไว้ให้นะคะ ตลอดจน วัฏจักรของน้ำเป็นอย่างไรการใช้น้ำให้คุ้มค่าและพอเพียงทำอย่างไรนะคะ แล้วก็ปรากฏการณ์เรือนกระจกซึ่งสาเหตุใหญ่ของปัจจุบันนี้ที่เป็นปัญหาเยอะๆก็คือเรื่องของปรากฏการณ์เรือนกระจกนั่นเองนะคะ เอ่อเราทราบแล้วว่าน้ำนั้นมีประโยชน์กับสิ่งมีชีวิตบนพื้นผิวโลกของเราเนี่ยมากมายรวมทั้งในการดำรงชีวิตของเราด้วยนะคะในการดำรงชีวิตของเรานั้นจะต้องใช้น้ำในการอุปโภคและบริโภค นะคะซึ่ง น้ำที่ใช้ในการอุปโภคและบริโภคของเรานี้นะคะ มีต้นกำเนิดที่สำคัญมาจากป่าไม้นะคะมาจากป่าไม้ทีนี้เรามารู้จักกันก่อนว่าป่าไม้ คืออะไร นะคะหรือหมายถึงอะไร เราคงทราบแล้วว่าถ้าบริเวณไหนมีป่ามีต้นไม้ขึ้นเยอะๆนะคะต้นไม้ขึ้นเยอะๆมีหลายชนิดอยู่รวมๆกันที่มีความหนาแน่นมากพอเราก็เรียกบริเวณนั้นว่าป่าใช่ไหมคะทีนี้ถ้าป่านั้นมีไม้หลายๆชนิดมีต้นไม้หลายชนิดมาอยู่รวมกันเราเรียกก็เรียกบริเวณนั้นว่าป่าไม้นะคะซึ่ง เป็น แหล่งที่ให้ความอุดมสมบูรณ์นะคะถ้าป่าสมบูรณ์น้ำก็สมบูรณ์ดินก็อุดมทำให้เกิดการดำรงชีวิตที่สมบูรณ์พร้อมนะคะไม่ขาดสนไม่ขาดแคลนนะคะ เราอาจจะบอกได้ว่าการที่มีต้นไม้อยู่กันเยอะๆมันเป็นสังคมของต้นไม้มันมีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันไม้เล็กไม้ใหญ่มีการ ถ้อยทีถ้อยอาศัยรากของไม้นะคะรากของไม้ จะทำหน้าที่ในการดูดซับน้ำฝนที่ตกลงมานะคะ เพื่อให้ความชุ่มชื้นกับผืนดินบริเวณนั้นนะคะซึ่ง เราพอที่จะ สรุป ได้ว่า ป่าไม้หรือต้นไม้นั้นมีประโยชน์กับมนุษย์ได้อย่างไรบ้างนะคะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือว่า ป่าไม้นั้นเป็นส่วนสำคัญที่สุดเลยนะคะของวัฏจักรน้ำนะคะการเกิดออกซิเจนนักเรียนคงทราบแล้วว่าต้นไม้นั้นจะดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกเข้าไปในลำต้นเพื่อปรุงอาหารแล้วก็จะปล่อยก๊าซออกซิเจนออกมานะคะป่าไม้นั้นจะเป็นตัวที่ช่วยดูดก๊าซออกซิเจน แล้วก็ก๊าซต่างๆทำให้เกิดความสมดุลในระบบนิเวศนะคะแต่พอเราตัดไม้ไปแล้วสมดุลก็เสียไปนะข้อที่สองนะคะป่าไม้นั้นช่วยในการอนุรักษ์ดินและน้ำนะคะคือถ้าเรามีป่าไม้เอาไว้รากของต้นไม้จะช่วยในการดูดซับน้ำนะคะทำให้มีความชุ่มชื้นเกิดขึ้นในป่า ซึ่งความชุ่มชื้นนี้จะเป็น ตัวที่ทำให้ เกิดการหมุนเวียนของน้ำที่เราเรียกว่าวัฏจักรน้ำนั่นเองนะคะนอกจากนั้น รากของพืชยังทำหน้าที่ในการดูดซับ ดูด ดูดซับน้ำแล้วนะคะยังช่วยในการลดการพังทลายของดินด้วยคือรากพืชจะไปเกาะดินทำให้ เวลามีน้ำพัดพามานะคะ ดินก็จะไม่พัง นะคะหน้าดินก็จะไม่พัง ไปตามน้ำที่พัดมานั้นนะคะ แล้วก็ข้อที่สามนะคะ ต้นไม้หรือป่าไม้นั้นยังช่วยในการชะลอการไหลของน้ำบนผิวดิน ลดความรุนแรงของน้ำคือถ้าเรามีป่า หรือมีต้นไม้เยอะๆขวางทางน้ำอยู่ น้ำ จากที่ไหลมาแรงๆก็จะมีต้นไม้ช่วยปะทะทำให้ความแรงของน้ำหรือเอ่อ กระแสน้ำที่รุนแรงนั้นลดลดความรุนแรงลงได้นะคะทำให้เกิดอันตรายได้น้อยลงนะคะ ข้อที่สี่ ช่วยทำให้เกิดความชุ่มชื้นนะคะจากการที่ใบไม้ ของต้นไม้เหล่านั้นทำการคายน้ำออกมาการคายน้ำของใบไม้เหล่านี้ทำให้เกิดไอน้ำซึ่งไอน้ำนั้นถ้ามีปริมาณมากๆก็จะรวมกันกลายเป็นเมฆแล้วก็เกิดเป็นฝนตกลงมาฝนที่ตกลงมานี้ให้ความอุดมสมบูรณ์และความชุ่มชื้นกับผืนน้ำและผืนดินอย่างมากมายให้ชีวิตกับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นต้นพืชเล็กๆสัตว์เล็กๆสัตว์ใหญ่ๆรวมกระทั่งถึงคนนะคะ ข้อที่ห้า เอ่อเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารนะคะ เราบอกได้ว่าป่าไม้นั้นเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารเนื่องจากว่ารากของพืชนั้นมันหยั่งลึกลงไปในดินเมื่อรากพืชหยั่งลึกลงหยั่งลึกลงไปในดิน ชอนชัยลงไปในดินเมื่อมีเวลาฝนตกลงมาฝนนั้นก็จะไปตามรากรากของพืช แล้วก็ทำให้น้ำนั้นสามารถที่จะซึมลงไปในดินได้ลึกลงไปมากๆเมื่อน้ำซึมลงไปในดินได้มากๆก็จะเกิดการไหลรวมกันเกิดการเก็บกักน้ำ เกิดเป็นแหล่งน้ำใต้ดินนะคะซึ่งเป็นแหล่งทรัพยากรที่สำคัญ ออ ของ ของโลกเราทีเดียวซึ่งแหล่งน้ำตรงนี้เมื่อนานเข้านานเข้า น้ำเหล่านี้ก็จะไหลรวมกันเกิดเป็นลำธาร นะคะเกิดเป็นลำธารซึ่งเป็นแหล่งที่ ให้สัตว์ที่อยู่ในป่าได้กินได้อาศัยเมื่อรวมกันจากลำธารเป็นสายน้ำใหญ่ๆก็ทำให้เกิด แม่น้ำนะคะทำให้เกิดแม่น้ำซึ่งเป็นแหล่งอุปโภคและบริโภคของคนเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่อไปนะคะ ข้อที่หกเป็นแหล่งผลิตหมายความว่าต้นไม้นั้นเป็นผู้ผลิต ผลิตอาหารให้กับสัตว์และสิ่งมีชีวิตอื่นๆรวมถึงคนเราด้วย คนเราได้นำเอาไม้เอาประโยชน์จากต้นไม้เหล่านี้ มาใช้ประโยชน์มากมายนอกจากเป็นอาหารแล้วเรายังมาทำเป็นยา เพื่อรักษาโรคต่างๆได้ด้วยนะคะอย่างเช่น มาทำเป็นยารักษาไข้นะคะพวกยาควินินนะคะไข้มาลาเรียเนี่ยนะคะ ข้อเจ็ดนะคะป่าไม้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านะคะ มีป่า มีสัตว์ป่านะคะถ้าหมดป่าสัตว์ป่าก็หมดเช่นกัน นะคะข้อแปดเป็นกำแพงธรรมชาติช่วยลดความรุนแรงและความเสียหายของลมพายุในกรณีที่มีลมพายุพัดมา ถ้ามีป่าช่วยปะทะประทังเอาไว้ก็จะทำให้ความแรงของพายุนั้นลดลงได้อันตรายหรือความเสียหายที่จะเกิดขึ้นก็น้อยลงนะคะ นอกจากนั้น ป่าไม้ยังให้ความร่มเย็นร่มรื่นเนื่องจากความชุ่มชื้นของป่านะคะทำให้เกิดความร่มเย็นร่มรื่นเป็นแหล่งที่พักอาศัยเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ด้วยนะคะ ข้อสิบ ป่าไม้นั้นอย่างที่บอกไปแล้วต้นไม้ทำหน้าที่ในการดูดซับก๊าซ อย่างเช่นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั้นเกิดจากกระบวนการเผาไหม้นะคะเกิดจากกระบวนการเผาไหม้ของ สิ่งต่างๆนะคะเมื่อเผาไหม้แล้วก็จะได้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งถามว่าคนในประโยชน์กับคนนั้นมีไหมไม่มีเลยมีแต่เป็นโทษนะคะ ทีนี้ ต้นไม้นั้นจะทำหน้าที่ในการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วไปทำหน้าที่ในการไปปรุงอาหารแล้วปล่อยก๊าซออกซิเจนออกมาซึ่งเป็นประโยชน์นะคะเป็นประโยชน์เพราะมนุษย์และสัตว์ในโลกของเราเนี่ยนะคะก็จะใช้ก๊าซออกซิเจนในการหายใจ ทีนี้การที่มีต้นไม้นะคะทำการดูดซับออกซิเจนดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และปล่อยก๊าซออกซิเจนออกมานั้นทำให้เกิดความสมดุลของก๊าซในบรรยากาศทำให้เกิดความสมดุลของก๊าซเรือนกระจกในบรรยากาศนะคะทีนี้พอเราตัดต้นไม้ไปเยอะๆสมดุลเหล่านี้ก็จะเสียตามไปด้วยนะคะ ในปัจจุบันนั้น เราจะคงจะทราบเลยว่าป่าไม้ต้นนั้น